สวัสดีค่ะ Diamond Master กุลจิราบัวผัน รู้จักอะโทมี่ครั้งแรกนะคะจากเพื่อนที่เคยร่วมเครือข่ายธุรกิจเครือข่ายด้วยกันนะคะเห็นหน้าเขาครั้งแรก เอ๊ะแปลกใจมากเลยทำไมหน้าตาผิวพรรณเขาเปลี่ยนไปมากจากเดิมที่เราเคยรู้จักกันนะคะ ตอนนั้นเพื่อนก็ได้แนะนำให้ได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่ เห็นอย่างนั้นแล้วนะคะหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะก็ตัดสินใจที่ใช้ผลิตภัณฑ์ พอใช้ผลิตภัณฑ์แล้วรู้สึกประทับใจนะคะก็ได้เข้ามาศึกษา ธุรกิจอะโทมี่ ก็ทำให้มองเห็นโอกาสว่า เราจะต้องใช้อะโทมี่เป็นเครื่องมือในการสร้างความฝันให้เป็นความจริงได้นะคะ สำหรับความฝันของดิฉันนะคะ ปัจจุบันดิฉันทำงานรับราชการอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ไม่มีเวลานะคะงานที่ทำเป็นงานที่ว่า ถ้ามีงานเร่งด่วนเข้ามา เราจะต้องทำให้เสร็จนะคะไม่ว่าจะกี่โมงกี่ยามจะทุ่มสองทุ่มเราก็ต้องทำให้เสร็จนะคะอันนี้เป็นหนึ่งในงานประจำ แล้วในงานประจำที่ดิฉันทำอยู่นะคะก็จะมีกิจกรรมที่จะต้องเข้าร่วมกับทางจังหวัดนะคะซึ่ง เทศกาลวันหยุดยาวต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะที่ต่อเนื่องกันยาวๆบางทีเราก็มีแพลนว่าอุ๊ยอยากไปเที่ยวที่นั่นนะอยากไปเที่ยวที่นี่ หรืออยากไปที่เราอยากไป แต่ ก็ไม่ได้นะคะถ้ามีกิจกรรมงานพิธีเราจะขาดไม่ได้นะคะเพราะว่าทุกคนก็ต้องรับผิดชอบในหน้าที่นี้เหมือนกัน ดิฉันจึงโหยหาเวลามากเลยค่ะโหยหาเวลาที่อยากจะมีอิสระนะคะในการที่จะ ได้ทำอะไรอย่างที่ใจเราต้องการนะคะ ดิฉันเห็นโอกาสของอะโทมี่นะคะดิฉันเลยตั้งใจนะคะที่จะทำความฝันให้เป็นความจริงให้ได้นะคะ วันที่1 มกราคมปี 2574 ซึ่งไม่ไกลเกินไปดิฉันจะทำอะโทมี่ full time ค่ะ ความฝันอันดับที่2ของดิฉันนะคะก็คือเรื่องสุขภาพนะคะ จากที่ คนในครอบครัวนะคะที่มีปัญหาสุขภาพในขั้นวิกฤตต้องแอดมิดในโรงพยาบาลนะคะ เป็นทั้งมะเร็งเป็นทั้งสโตรกซึ่งเป็นโรคยอดฮิตในปัจจุบันนะคะ อาการหนักมากนะคะ แต่ ผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่นะคะ ได้ทำให้ ผู้คนเหล่านี้ในครอบครัวของดิฉันฟื้นคืนจนเป็นปกติดีทุกอย่างเลยค่ะปรบมือให้อะโทมี่หน่อยค่ะนะคะ ลักษณะของการรับประทานนะคะอะโทมี่ตอนนั้นที่ให้ได้รับประทานก็คือเฮโมฮิมนะคะเป็นการทานอย่างต่อเนื่องและทานอย่างสม่ำเสมอในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น จากเหตุการณ์เหล่านี้นะคะทำให้ดิฉันตระหนักว่า สุขภาพ แลกได้ถ้าหากเรามีทรัพย์พอนะคะ ทุกวันนี้นะคะดิฉันก็ใฝ่ฝันนะคะที่อยากจะ ได้รับประทานผลิตภัณฑ์ทุกตัวของอะโทมี่พอได้ดูแล้วได้ศึกษาดูแล้ว ปรากฏว่าทุกตัวของอะโทมี่สุดยอดจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันจะมีความฝันว่าวันหนึ่งดิฉันอยากรับประทานผลิตภัณฑ์เหล่านี้โดยไม่ต้องคำนึงถึงค่าใช้จ่ายนะคะ หนึ่งในนั้นที่จะทำให้ความฝันของดิฉันเป็นความจริงก็ฉันจะต้องเป็นสมาชิก Auto Sales Club ให้ได้นะคะภายในวันที่1 ธันวาคม 2569 ซึ่งไม่ไกลเกินไปใช่ไหมคะ เรื่องสุขภาพนะคะ แล้วความฝันของดิฉันอีกการหนึ่งก็คือว่า ความฝันที่อยากมี รถดีๆหรูๆสักคันนะคะปัจจุบันขับ Honda City นะคะแล้วติดแก๊สด้วยเน้นความประหยัดนะคะซึ่งใช้งานมาแล้ว12 ปีนะคะตอนนี้ก็เริ่มจะมีปัญหาละบางทีบางครั้งสตาร์ทไม่ติดบางทีมีเสียงดังคลุกคลักนะคะบางทีบางครั้งใช้มอเตอร์ไซค์ไปทำงาน โชคไม่เข้าข้างบางทีโดนฝนนะคะ ซึ่งทำให้เราแบบรู้สึกเครียดมากเลยนะคะก็มีความฝันว่าอยากได้รถดีๆสักคันหนึ่งนะคะซึ่งปริมาณของคนที่ใช้รถในบ้านกับปริมาณของรถก็ไม่พอนะคะเพราะฉะนั้นความฝันของดิฉัน ในอนาคตนะคะดิฉันอยากได้รถดีๆที่ safety กับร่างกายของเรานะคะรถในฝันของดิฉันก็คือ Volvo CX40 สีครีมนะคะราคา3 ล้านบาทนะคะ ภายในวันที่1 มกราคม 2572 ได้แน่นอน 1,000,000%ค่ะ นะคะ เป้าหมายทุกอย่างที่ดิฉันได้กล่าวมาจะไม่สามารถเป็นความจริงได้เลยนะคะถ้าดิฉันไม่สามารถประสบผลสำเร็จในเป้าหมายธุรกิจนะคะเป้าหมายทางธุรกิจของดิฉันก็คือว่า ดิฉันต้องเป็นหนึ่งในสมาชิก Auto Sales Club ให้ได้นะคะภายในวันที่1 ธันวาคม 2569 นะคะ ตรงนี้นะคะซึ่งดิฉันมุ่งมั่นตั้งใจมากนะคะที่จะเป็นให้ได้นะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ดิฉันพูดมา จะไม่มีทางที่นำพาให้เราประสบผลสำเร็จได้ ถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ที่คุณภาพเป็นเลิศของอะโทมี่ และระบบธุรกิจที่มีผลตอบแทนที่มีคุณธรรมนะคะไม่อย่างนั้นเราก็ไม่สามารถที่ประสบผลสำเร็จได้นะคะสองสิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญนะคะที่จะนำพาธุรกิจให้ของเราเจริญเติบโตไปได้ในอนาคตนะคะซึ่งดิฉันคิดว่าทุกๆคนในณที่นี้นะคะก็สามารถใช้สองสิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่นำพาให้ประสบผลสำเร็จในธุรกิจนี้ได้นะคะ ค่ะก็ดิฉันอยากฝากไว้นะคะขอเพียงคุณมีความฝันอันประเสริฐ จะก่อเกิดศรัทธากล้าสร้างสรรค์ อะโทมี่นั้นทำได้ หากฝ่าฟัน คุณเท่านั้นลิขิตชีวิตคุณพบกันที่ความสำเร็จนะคะสวัสดีค่ะ